เดือนเข้าบริษัท เจ็ดถึงหลักค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับด้านโลจิสติกเนาะซ่อมตู้คอนเทนเนอร์อะไรพวกนี้เป็นทั้ง subcontractor เป็นทั้งโอ้รับเหมาสารพัดเลยค่ะ แล้วก็เกิดวิกฤตการเงินสายป่านไปไม่ถึงก็ยังยื้อบริษัทไว้อยู่อย่างนั้นนะคะ ยื้อยื้อเพราะคิดว่าเรามีลูกน้องร้อยกว่าชีวิตเนาะ เราก็ต้องการที่จะให้เขาไม่อยากให้เขาแบบแตกแยกแล้วไม่อยากให้เขาตกงาน ไม่อยากให้เขาไปไหน เราก็ยื้อไว้จนตัวเองไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็เกิดวิกฤตแบบหนักมากหนักหน่วงมากเลยค่ะ จึงทำให้ตัวเองรู้ว่าการที่เราไม่เข้าเรียนรู้โมเดลธุรกิจ และเราไม่เข้าใจธุรกิจมันทำให้เราสามารถที่จะพังได้นะคะ แต่ครูแพรก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จมากเลยนะในชีวิตที่ครูแพรทำมา ไม่ใช่เป็นอะไรที่ล้มเหลวนะคะ เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่อ่า passive income มันคือ active income หยุดทำแล้วรายได้มันหยุดค่ะทุกท่านค่ะ แล้วครูแพรเจอศิวิไลได้อย่างไรครูแพรเจอกับอ่าก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ปรึกษา และก็ขอบคุณที่ปรึกษาของครูแพรคือครูแม่เล็กวัฒนานุแทนค่ะครูแพรได้เจอท่านไลฟ์ใน Facebook ค่ะ และครูแพรก็เห็นวันนั้นท่านใส่เสื้อสีน้ำตาลเนาะครูแพรก็เลิกงานดึกด้วยนั่งรถอะไรด้วยแล้วก็ฟังท่านฟังท่านมาด้วยแล้วก็ดูไปด้วยนะคะ ท่านก็เลยให้พิมพ์คำว่าใครต้องการที่จะมีรายได้กับศิวิไลเติบโตไปด้วยกัน เอ๊ะคำว่าศิวิไลครูแพรก็เห็นมาแล้ว แล้วก็เคยเห็นอ่ะ แม่เล็กไลฟ์เนาะสองรอบ แต่ครูแพรเห็นไลฟ์นี้ก็เลยเออลองฟังดูหน่อยก็ชอบคำว่าศิวิไลคือความเจริญรุ่งเรืองครูแพรก็เลยตัดสินใจฟัง ฟังแล้วท่านก็เลยให้พิมพ์คำว่าหกร้อยครูแพรก็พิมพ์ไว้อ่ะอ่าอีกโอ้โห สองสามวันมั้งคะกว่าที่ท่านจะทักกลับมาคืนครูแพรเอ๊ะจะทักมาไหมเพราะครูแพรติดตามท่านตั้งแต่อ่าตัวก่อนแล้วคือชอบชอบในความแบบอึดความโอ้โหสุดยอดความไลฟ์ของท่านสองสามชั่วโมงสุดยอดมากไม่ใช่สองสามชั่วโมงสิตั้งแต่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนน่ะก็ติดตามกับน้องอีกคนหนึ่งเนาะแล้วก็ชอบนะชอบสไตล์การอ่าทำงานอะไรเงี้ยแล้วทีนี้นะคะครูแพรก็เลยได้ตัดสินใจสมัครแล้วท่านก็ได้ส่งลิงก์มาให้ประมาณสองหรือสามวันเนี่ยจำได้แพรติดสมัครแล้วก็ได้เข้าบริษัทไปนะคะและเราก็เลยตัดสินใจทำศิวิไลแล้วก็ทำให้ตัวเองรู้ว่าที่ศิวิไลคืออะไรก็เข้าไปเรียนวันแรกก็ขอขอทำทางผู้หัวหน้าเลิกครึ่งวันไปเลยเขาก็ไม่อนุมัติแต่เราก็ต้องการที่จะไปเราก็ไปเลยค่ะก็ก็ยอมรับว่าเออกลับมามีการเรียกเข้าห้องเย็นอะไรก็ไม่เป็นไรแต่เราก็ไปเลยค่ะไปถึงปุ๊บก็ไปเจอแม่เล็กครั้งแรกก็มีการเกรงนะหุ้ย เจอจะทำยังไงนะคือท่านจะคุยกับเราไหมอะไรอย่างนี้เราก็ไปนั่งศิวิไลคืออะไรว่าแพทย์คืออะไรแล้วก็ฟังฟังฟังไปเราก็ยังไม่เก็ตอีกนะคะก็เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆก็ถึงได้รู้ว่าเออศิวิไลนี่คือหยุดทำแล้วรายได้ไม่หยุดเราเก็ตตรงที่ว่าเป็นมรดกให้ลูกหลานนี่แหละค่ะชอบตรงนี้นะคะชอบตรงว่าหยุดทำแล้วรายได้ไม่หยุดก็เลยเข้าเรียนเรื่อยๆแล้วครูแพรเองนะคะก็ได้ผลลัพธ์ ผลลัพธ์จากที่ครูแพรทำที่ศิวิไลนะคะก็แตะอยู่ที่ เกือบสองแสนนะคะเพราะว่าครูแพรวทำแล้วครูแพรวก็ถอนเงินมาใช้ถอนเงินไปซื้อกินถอนเงินไปใช้หนี้สินสารพัดอย่างเลยค่ะไหนจะค่าน้ำค่าไฟคือมันรอดจริงๆและครูแพรวเองก็มีเงินชนะอาบังคือตรงนี้มันสุดยอดมากค่ะเพราะว่าเราเป็นหนี้นอกระบบก็ต้องก็ต้องทำตรงนี้ให้มันแบบคือยังไงเราก็ดิ้นรนเนาะเราก็มีจ่ายค่านู่นค่านี่ส่งให้คุณพ่อส่งไหนจะเออถอนมาให้ลูกให้อะไรก็คือใช้กินในครัวเรือนคือมันรอดในขณะที่ครูแพรวเองก็ตกงานเนี่ยค่ะมันสุดยอดมากค่ะก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณครูเล็กวาสนานุแทนมากๆค่ะที่ท่านได้เปิดโอกาสให้ครูแพรวและเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับครูแพรวมาตลอดเลยค่ะไม่ว่าครูแพรวจะเจออะไรปรึกษาท่านท่านก็จะชี้แนะให้เราตลอดเลยนี่แหละค่ะสุดยอดของความเป็น ผู้นำและสุดยอดของความที่ครูแพรวไม่เคยลดละที่จะพัฒนาตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากศิวิไลว่าศิวิไลทำไม่ยากถ้าคุณเข้าใจโมเดลอยู่ที่ว่าคุณจะทำและไปต่อกับศิวิไลหรือเปล่าแค่นั้นเองจริงไหมคะเพราะฉะนั้นครูแพรวก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ลังเลตัดสินใจยากนะคะที่จะปลูกสวนกล้วยสวนส้มสวนแอปเปิลสวนทุเรียนมาค่ะปลูกเถอะค่ะเพราะว่าสวนสี่สวนนี้สร้างรายได้ให้คุณให้คุณมีรายได้ให้คุณมีเงินไปชดใช้ให้คุณมีเงินไปปลดหนี้สินให้คุณถอนเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าสารพัดค่าเลยในยุควิกฤตเงินเฟ้อนี้นะคะไหนจะเพื่อคนที่เรารักอีกเราทำเลยค่ะเพื่อเป็นมรดกให้ลูกเราสุดยอดไหมคะ ขอบคุณมากๆ